เออมัดก็มันอยู่หั่นเอาปากเลย
สบายดีพี่น้อง ยายเงิงขายเลย
ได้จักโล
อาชีพใหม่เพิ่นไปเก็บมาจากเรือนแม่ยายเขียวได้จักโลแม่อันต้นห้องอันยายเขียวน่ะ
สามโลบ่นี่
อืมนั่นแหละฟองเบียร์เนี่ยมันเบา
อืมสามโลไปสามโลหนึ่งขีดบอกบ่แม่นบอก
หึ
อืม
เพิ่นสิได้เงินได้หั้นนะโอ้ยถ้าเป็นมะกอดหมู่บักหมาน้อย
อืม
หือ
อันนี้แปดโลนี่เด้
เราจะกินหมูกระทะ
โอ้ยสิอยากก็จักอยากแน่
โลเท่าไหร่อันนี้
โอ้ยไพ่
เออ
แนวนี้แหละคันเว้าให้พังแหละอย่าปาก
มันมักลืม
หมูกระทะกะทิในใช้ฮอดมือหั้นได้กินอย่าปากผู้ไปถาเอาเงินผู้ไป
อันนี้สองโลเนาะอันกะทีสี่
กูสิบ่เว้าให้มันพังเถอะนะ
อันนี้ต้นน่ะบ่เห็นกล้วยมาใส่อะไร
ไม่ใช่
นั่นเอามาหำ
นี่มามา
อื้อหืออันนั้นก็ขายได้แม่
เออคอยคอย
มีขี้ไก่นวดแต่ใช่วะชึ่งๆ
เออคอยเอาใจ
ทำทำทำ
คอยเอาใจ เออ ใส่ต้นน่ะ
อืม
ตัวนี้หูจักสองโลละ
มาอย่าคิดไม่ก็ได้กินโลน้ำกันนี่ก็ได้
เออถิ่มลงน้ำกันเนาะอ่ะ
โอ้หลายอย่างอะลิซั้นน่ะจะว่าไปปากช่องมื้อนี้แม่
อืม
อันไปเห็นอันปองเบียร์เจ๊หนวดน่ะอยู่ในบ่อนผีบ้าก็สิไปจอดเก็บเฮาตีเพิ่นติหรือว่ามันบ่จักแบกจกแบกเสียมสิไปจอดมันพะย่างมาชอดก้นรถแหละ
อืม
ว่าสิไปจอดเก็บว่าสิตายอยู่ปองเบียร์อันเดียวแล้วไปน่ะแม่ว่าเจ้าเพิ่นสิจอดเฮ็ดหยังวะเออเนาะเพิ่นว่าย้านแหล้วเนาะเพิ่นว่า
อืม
ก็มีแต่เจ้าผู้เดียวนั่นแหละบ่ย้านว่ะ
สั้นลง
ผีบ้าย่างมาจนสิคุ้งยังสิมาจอดรถเก็บปองเบียร์
ไปพอพาไปอาบน้ำปะ
โนดโนดโนดสามพันน่ะได้ได้แปดโลนั่น
อืม
อืม
พ่อสิพาอีดาไปอาบน้ำ
สามแปดแสนหนึ่งว่าซั่น <laughs> โอ๊ย
สามแปดกับเก้าสี่
เราก็เว้าไปซื่อๆนี่แหล้ว อีหล่าเอ้ย เด้อยาน่ะตัวข้อยซื้อมาใหม่น่ะ อันยาดีเจ็บคอมันตั้งในเหงาเซาน่ะ
อันนี้โลสองพันตัวนี้
ยาในตู้เย็นน่ะมีปุกหนึ่งสองปุกมันบ่ได้กิน เอาแต่ตัวเคยกินน่ะตัวตัวเพิดเขียนกับรูปเล็กน้อยน่ะให้มันกิน
เออโลละพันตัวนี้ เออสี่พัน
กับตั้งในเหงาเซานี่ข้อยซื้อมาใหม่หากระปรุงตัวนั้นข้อยเอาไปถิ้มแล้วตัวเก่าน่ะ
พัน
น้ำน้ำฝนไหม
ตัวนั้นสามโลหนึ่งขีดนั่นในสามสิบปลาย
สามแปดเก้าสี่
อืมนั่งลงนะฮะ
อยู่มาเร็ว
อืม
มา
แท้ต้องแบ่งให้กูกับอีพ่อเด้อ
อืม
ฟองเบียร์นี่ตายกูไปยามกูยังไปหลอกเก็บให้เล็กน้อยจะมาเก็บก็ยังห่วงไหวบ่ได้ว่าตรงนี้ห้องเฮาเก็บแล้ว
เอา เจ้าทีเออ เออ
ได้จักโล
จะจ่ายเพื่อเจ้าสี่ก่อนเออ
ได้หน่อยยาคายนะ
บ่ได้ว่าอยากอะ
ตัวอะไร
สี่สามแปดเก้าสี่
มา
พอดีเป็น
ได้เงินแล้วก็เห็นฟองเบียร์ก็เก็บมาแหน่
เป็นสามสิบ
ไปเต่าของเฮียน
เล็กนะ
บ่เออเล็กมันเป็นสามสิบแม่น
มา
เออเขาให้เจ้าสามสิบ
บ่ เออ นี่เด้นี่สามสิบแล้วดิ
ตัวหนึ่งสี่เขาให้หา
เออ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 บานนี้ยังแต่ปองเบียร์
ตัวหนึ่ง เออ มาในยังจะปงเบียร์
เออปองเบียร์นั่นให้พอใจมึง
เบียร์ หนึ่งกิโล
กับพ่อมึง
โอ้ยหาละเอาหั่นเขาเว้าซื่อๆ
เอานับเบิ่งเด้อ
เขาสมาสิเอานำเจ้า
มันก็ยังบ่พอคือจะเอาหน่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สอง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเลยครบ
เก็บมามือมือเสียฟอง
เออพอแล้วหนึ่ง
หนึ่งสอง
อืม
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้แถมให้บ่น่ะ
อืม
บ่ใช่แล้วกินขายเลย
สามสิบ เออกระติบ
โอ้ยสิไปติดอีกสองอันน่ะก็ไปติดอีก
โอ้ มีแต่
สองพันกีบ
โอ้บ่ได้ได้ขีดหนึ่งเว้ย
มันก็ได้เท่าไหรแล้วไง
สองฮะก็ได้สามสิบอ่ะตัวปองเบียร์น่ะ
โอ้ได้หลายเติบได้นี่เนาะ
ฮอดแล้วบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แปดเก้าสิบ
ครบแล้ว
เออฮอดแล้วฮอดแล้วสามสิบ
เออฮอดแล้วใบหาร้อยยังมีอยู่เนาะ
เออ มันยังติดมาอยู่
อืม
เนาะ
อยากว่าชื่อหยังก็ยังได้คือเก่าแต่ว่า
โอ้ยก็ได้หั่นแหละ
อืม
ขี่บ่เหม็นเด้
เลยสามสิบแล้วปองเบียร์นี่
เหม็นเด้เหม็นเด้
อืม อันนี้น่าจะเล็กใจแล้วอันนี้
ยังเล็ก สามสิบอีก
อ่า
เอาให้สามสิบห้า
เอออ่า
โอ้พอดีเป็นแต่หกสิบห้าพัน
สามสิบหกไปเลยเลยนี่นะกูติดอยู่ดิ
อ่าสองสี่ห้า
โอ้ย
พออยู่ได้น้ำตื้นเลยคอยก็ได้ชุดท้ายแล้วเบิดกำไรคอยแล้วบ่ได้ได้เลย
เออ เออเออเออ
เขาว่า โอ้ยตานี่มักตื้มหัว
อืม
ปั่นกันเลยว่ะ
อืม
ได้คนละพันสองพันก็ได้
กูเหี้ยบ่นะ
แม่
อย่างนี้เนาะ
อ่าได้หลายเติบ
เอาไก่มาให้ผมมาจังว่าไปกระเทินไปไปเข้ามาเลยกันว่ะ
หมอลำเรื่องแล้วเฮ้ย แรงมืออื่น
พอแล้ว ปล่อยภูเก็ตมันบ่ได้
ใครแต่ว่าน้องบ่ได้ขอเนาะ
ตายเลย
เออ
ก็เอาเงินอันนี้
โอ้ได้เงินหมอลำเรื่องแล้วบ่นี่
เออไปเบิ่งหมอลำเรื่อง
อีนี่สิออกงานอีกแล้วนี่เนาะ
แต่งานกับงานเนาะ
คือสิบ่ไปซึ่งจึกอีกแล้วเนาะ
หากว่าอัน อันขึ้นนั้นมือออกใหม่คำหนึ่งนั้นบ้านน้อยปังใช่บ่ตาอินทวาสิแจกเมียใช่บ่
เออเออเออ
วงหยังอะนะพ่อใหญ่
จักแล้วตัวน่ะข้อยก็บ่ทันข้อยบ่ทันได้อ่านเบิ่งบัตรซ้ำ
ได้ยินว่าครับ
เมียมันตายบ่
เออคือคือจะว่าจะได้
เอ้าลุส่งสการมื้อนี้
เอราวัณ
มื้อนี้
เออโอ้
เยี่ยมกินเถอะวะ
ออกใหม่คำหนึ่ง
คนหลายหลาย
ยายเงิงคือสิออกงานดุแท้บัดนี้
จ
คนขอังคนหลายบ้านเนาะ
ก
ไปออกงานก็ออกงานก็เห็นปองเบียร์ก็เก็บมานำแหน่
เออ
ถามคนเขาเนี่ย
ถือกระสอบหลอกเก็บยามมื้อเช้าน่ะกะ
เออ ถือธงยาง
โอ้ย แต่มันเห็นขี่รถถีบกายมันยังบ่
บ่เว้านี่เว้ายายเงิงนี่
บ่เว้า
กูมือนี่กู
บอกคน
เจ้าของมันนั่น
มือนี่
คนเก็บ
บ่
กูมือนี่บ่แม่นว่าได้ของเดียวมันบ่ได้
เจ้าของมันนั่น
มีมียิ่งรอเก็บอยู่ห่อ
มีปานใดเด้ ไผก็เก็บเนาะ
อหลี
ห่าน
เล็กน้อยนะเขาแล่นเขา
บ่
อืม
พวกมันตลาดนะแล่นใส่คือกระสอบไปกระสอบมันี
พอด ได้หกได้หกสิบห้าพัน
เห็นบ่มือบุญน่ะ
โอ้
อืมคันเป็น65พอดี100บาทเนาะ
อืม เออเออพอดีได้ร้อยบาท
ได้ 100บาท100บาทเข่งๆเลยพี่น้อง
เออ พอดีได้ร้อยบาทเล็กลา
ทึกเล็กทึกอะไรวะ
อืมเพิ่นไปง้างห้องแม่ทะบุ้มมาเด้อยู่ห่า
เออ เออ
เทคเวียดเห็ดบ่
เออบัตรเขามาอันนั้นจะขี่เอาอีก
เออวันนั้นสีเวมา
บัตรเขามางัดอันอันนี้เด้เขา
จอดอีก
เก็บไว้นะแล้วอย่าบอกมันได้อะไรบอก
สิมั่งแบบนี่ เออได้หลายก่อน
อันนี้ก็เขาบอกมือน่ะได้
อืม
อืม
บ่บ่ได้ขายให้ไผดอกมีแต่
แล้วอ่ะ
เออบ่ได้ขายไม่ได้จงไม่ให้แต่เจ้านั่นแหละ
เจ้าผู้เดียว ได้หยังก็เก็บไว้ให้เจ้าผู้เดียวหั้นแหละ
อืมเฮิงๆจังมาบัดเขามาแบกกับเขาแล้วบุญเดือนสามกูจีนเขาสิมามั่งแบบ
เช้ามีเช้าอันหนึ่งวันม่วงเราหาซื้อ เจ้าคือได้แล้วอ่ะจักแล้วอ่ะผมก็ก็หาก่อนเจ้า
อืม เอออะเพิ่นก็มาอยู่จังแม่นไผบ่มีว่ะ <laughs> ของว่าจงเมียให้เจ้าเด้
ข่อยน่ะแต่บ้านศรีวิไลเขาก็ยังบอกข่อยว่าข่อยหาบ่ไปมันมัน
อืม
เออ
บ่ได้หลายว่ะถามเขาแล้วเขาว่าบ่หลายตะกี้ไปเอาแล้วแต่ก็ได้
อันพ่อเฒ่าป้าที่เพิ่นขายให้ไผของเพิ่นเก็บไปโฮมได้หลายเลย
เออน้ำบุญน่ะเพิ่น
หมอปลาน่ะก็ลังเทื่อก็ข่อยไปเอาไปบางหันก็
อืม
ห่วยได้ช่องชอบบักง่ายนะผม
หั้นเด้เราเก็บเมื่อก็บักหลายแล้วเราโฮมกันแต่หึงแหละหาก็เมื่อมื้อค่ำนี่มาแต่มาแต่ปากช่อง
เออ เขาบ่ทัน เออ
ก็บอกอยู่ว่าบาดมันได้หลายข่อยสิบอกดอก
กับเรานี่ อืม
เพราะว่าขายโลที่หาขี่หรอกขายที่เพื่อได้โลชิปหนึ่งว่า
มันตัวมันตัว
ว่าขายคนในโลละเลยเขาให้มาเลยสิบบาทบ่
มันก็บ่ฮอดแล้วเฮ้ยปงเบี้ยเล็กมันลงกูมือ
อืม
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 ถึงฮอดก็เพื่อน้ำเมือกน้ำมันเราไปอีกเพื่อน้ำมันเราเลาะหาอีก
แม่ เผื่อไปเนาะ
คือเบิ่งเนี้ยคือข่อยอันสังกะสีนี่ข่อยได้โล2,000นี่บาทนี่ข่อยทิ้งข่อยแถมไปนี่ถือว่าเบิดแล้วกับไรข่อย
แม่ อืม เออ
อืม
ข่อยเอาน้ำหนักแต่เตอร์สน้ำลังเทื่อก็ได้
กำไรห้ากำไรสิบ
อืม
แม่นแล้วนะ
ได้แนวละพันละได้
อืม แม่
อืม
ไผตารางสมมุติ
มันหักได้เฮ็ดก็เฮ็ดไปเลย
แม
ใครก็อยู่
่
แล้วมันคนละใช่
ซื่อๆเนาะ
เออ
เลย
อืม
พอได้ใช้
มัน
อืม
ที่อยู่คือแป้งนัว
สองคนน่ะได้มาถามนี่แต่หลังจากเจ้ามา
ตอนนั้นบอกว่าให้มึง
มืดแน่พี่
หัก
เรื่องก่อน
น้องเอ้ยญ้อนว่าแบตมันเบิด
โอ้ยเมื่อก่อนเลยป้า
อืมจูไม่ยิ่งจูหนึ่งผู้ชายจูหนึ่งเพราะว่าบ่มีเพราะว่า มันยังบ่หลายบ่ขายดอกเขา
แม่เราก็ได้บักหลายหนึ่งขนาดนั้น
อืม
เออเอา
อืม
ก็พอได้ก็พอได้หั้นแหละเฮ็ดหยังก็พอได้อันนั้นเนาะพี่น้อง
กัน อืม
ก็ใครกว่าอยู่ซื่อๆ
บัด แม่นได้แล้วเด้ร้อยบาทเนาะ
อืม เจ้าก็ได้เด้100บาท มื้ออื่นก็สิไปเบิดนำหมอลำอีกแล้วนี่เนาะ
เออ อืมสบายดีพี่น้องจะไปเบิด
มือนี้
โอ้
มาแรงมืออื่นนี่เด้
อยู่ใจน่ะ
บ้านคือหัวคำ
โรงงานโรงงานน้ำไอวอน
โรงงานน้ำดื่ม
บาดนี้พัด มื้อต่อมาบ่มื้อต่อมาบ่หรือจักมื้อมื้อละจักค่ำแปดค่ำแปดค่ำผัดน้าฮ้อยปังเอราวัณ
เอาขึ้นมาคือข่าวแล้ว
หมอเอาใหม่คำหนึ่ง
เอามาคำหนึ่ง
มือที่สองของเดือนสาม
ยัง
มึงเอาใหม่
บ่
ยังมื้อ
สามคำผาบ้านนะพ่อ
มือที่สองน่ะ
อ้าว
ฮะ
มือที่สองแห้งมือที่สอง
เออวันที่สิบสองน่ะแหละบ้านนะพ่อ
เป็นจั่งใดมื้อนี้เมื่อยบ่?